สวัสดีครับน้องเม่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้องเม่นสวัสดี
น้องเม่นครับสวัสดี
ค่ะน้องเม่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
น้องเม่นครับท่านผู้ชมเป็นวัยรุ่นที่มักเสี่ยงโชคครับเฮ่งครับท่านผู้ชมเนาะเบกบอกเลขแม่นครับน้องเม่นนี่มักซื้อลอตเตอรี่จับเทื่อนึงก็ถือเป็นชุดใหญ่ครับท่านผู้ชมเบาแอมมาทงหูยินข่าวกับทีมงานบัวล่อซาท่านที่เว้าสู่ฟังนะครับวันที่สิบหกธันวาคมนี่ตัวใดครับฝันแนวใดครับ
เอ้ ผมฝันว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
ฝันว่าน้ามานอนอยู่เรือนผมแต่ว่าผมบ่รู้ดอก
ครับ
ผมไปเลาะกินเหล้า
ครับผม
ผมกลับมา เห็นน้านอนอยู่ในห้องผมเนาะ
ครับผม
เรือนปูนเนาะ
ครับผม
เหล้าขาวเหล้าสีขนมเพียบ
ครับ ครับผม
กับแกล้มเพียบนะครับ
ครับผม
ครับ บัดทีนี้เลากลับมาบัดนี้ ผมก็เลยพ้อเลา น้าเจ้ามาหยัง เลาก็บอกว่าน้าขอมานอนเรือนก่อนจักคราว
ครับ
เดี๋ยวน้าสิเข้าเมือเครื่องใน
ครับผม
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 บัดทีนี้เมียเลา เมียเลานั่นแก้กางเกงออก แต่ว่าใส่เสื้อ
ครับ ครับ
ยังแต่กางเกงใน
ครับผม
ครับ ผมก็เลยว่าเอ้า น้าเจ้าคือเฮ็ดทรงนี้ ผมคิดอยู่ในใจผมนะอ้าย
ครับครับผม
ครับผม ผมเลยว่าเอ้า อิหยังคือเฮ็ดทรงนี้ บัดทีนี้ลูกชายเพิ่นก็ไปนอนอยู่เรือนอีกบาดนี้
ครับ
ครับ ผมเลยว่าเอ้า บักนี้มันคือมาทรงไหนอีก
ครับผม
อ่า เลาก็สิออกเมือแต่ว่าเลาฝากของไว้
ครับ
ครับ ก็มีขนมเมียนน้าฝากแหน่เด้อ แหน่เด้อเมียนเด้อ เหล้าอย่ากินของน้าเบิด
ครับผม
อ่า ผม
จงไว้ให้นำแน่ <laughs>
แม่น เหล้าสีนั่นแกะเบิดซุขวดเลย
ครับผม ครับ
เหล้าขาวพร้อม เหล้าขาวเหลือผมยังได้เรื่องกินอยู่
ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ
อ่า ผมยังว่าเอ้า เจ้าคือบอกผมจั่ง ผมก็เลยว่า โอ้ ผมบ่กินของเจ้าดอก เจ้าเอาเงินมาให้ข้อยซาวบาทซะ
ครับ
ข้อยสิไปเป๊กว่า
ครับผม
ครับ แล้วจากนั้นเพิ่นก็ออกเมือกับเมียเพิ่น
ครับ
กับลูกชายเพิ่น
ครับผม
ครับ เอาเมือเครื่องใน
ครับอำเภอเขื่องใน
แม่น
ครับผม
บ้านศรีบัว
ครับผมโอ้โฮฮอดบ้านอีกตัวนี้
หม้องผมเคยไปไปเฮ็ดงานกับเลา
โอ้ครับผม
แม่น แต่ก่อนผมก็อยู่เครื่องในกับน้า ไปเฮ็ดงานขับรถส่งลูกน้อง
ครับ ครับ
ครับอ้ายมันก็มีส่ำนี้แหละครับอ้าย
ครับ เพิ่นให้เงินยี่สิบบาท
แม่น ให้เงินผมซาวบาท
ก็สิเป็นสองศูนย์ครับผม
ผมก็เลยว่าน้าผมขอเป๊กซะซาวบาท เลาก็จกให้ผมซาวบาท
ครับ ครับผม
ขนมอิหยังนั่นเพียบซะเต็มเรือนผมอยู่อยู่เรือนปูนนั่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ครับผม
เลขที่หกสิบสามครับ หมู่เจ็ด
อืม
หกสามหมู่เจ็ด
แม่น
ครับผมอาจจะเป็นหกสามเจ็ดก็ได้เนาะเป็นสามตัวครับ เอฟ ซี
อา
คันถ้ามักสองตัวก็หกสาม
ครับ
หรือว่าสองศูนย์ ครับผม
ผมก็มีเรื่องเว้าให้ส่ำนี้ล่ะครับอ้าย
ซ้ำนี่
โอเคครับ
ครับผมโอ้ยฝันแม่นเนาะน้องเม่นครับ
ครับ
ผมยินข่าวก็เลยพี่ก็เลยมาหาน้องครับ
ครับผม
ดีหลายที่อยู่บ้านครับที่บ่แพงตัวเลขครับ
บ่
เป็นความฝันของวัยรุ่นครับฝันว่าได้กินเหล้ากินยากับธรรมชาติเนาะครับเนาะจิตเฮาผูกพันกับตัวใดก็มักสิฝันเห็นแนวนั้นครับ
แม่น ครับ
เอฟ ซี
ผมเคยซื้อกับเมียผมเนาะ ครั้งแรกเลยอ้าย
ครับ
ซื้อหกหนึ่งแต่หลายปีแล้วล่ะ แต่ แต่ปีห้าแปด ผมอยู่กับเมียผม
ครับผม
เฮ้ย ซื้อแล้ว ซื้อ อั่น อั่น ซื้อเลขให้ข้อยแหน่สิบบาท
ครับ
ซื้อหกหนึ่งให้ข้อยเด้อ
ครับผม
เด็กน้อยมา มาบอกข้อย
ครับ
มันจิ้มกับหูผมเลยนะอ้าย
ครับผม
เออ เมียผมก็ซื้อก็ถูกสิบบาทอีหลี
ครับผม
เอ้า เจ้าคือดวงดี
อืม
โอ้ยว่ะ
นี่ล่ะครับท่านผู้ชม
มันคืออันนี้แท้ว่ะ
แม่นสิซื้อน้อยซื้อหลายก็บ่เป็นหยังครับเอฟ
ครับ
ซี เนาะ
ครับผม
ก็เพิ่นบ่แพงตัวเลขครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะครับน้องเม่นครับท่านผู้ชม
สาธุครับอ้าย
ครับผมงวดนี้ให้จับชุดใหญ่เนาะครับผม
โอ้ย ผม
สองศูนย์เนาะ
จักแหล้วครับ ผมก็บ่รู้คือกันครับ
ครับเอ้าเพราะว่าเพิ่นให้เงินยี่สิบบาท
เลข เลข เลขป้ายทะเบียนลงท้ายสี่ห้า
ทะเบียนอิหยังครับนี่
ทะเบียนรถนิสสัน รถกระบะของน้าผม รถผมขับ
ฝันเกี่ยวบ่ครับนี่
เอ้า ก็น้าผม เอา เอา เลาขับรถมาจอดอยู่เรือน
โอ้ ขับรถมาจอดที่เฮือนหลังนี้
แม่น
อืมสี่ห้านั่นนี่เกือบลืมตัวนี้ครับ เอฟ ซี
อืม
เอาสี่ห้าไว้นำนะครับครับผมมีหยังอีกบ่ครับบัดนี้
โอเคนะครับ ส่ำนี้นะครับ
โอเคอุ้ยขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
น้องเม่นขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องเม่นค่ะท่านผู้ชมสองศูนย์สองศูนย์ค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่กับบ้านเลขที่หกสิบสามหมู่เจ็ดทะเบียนรถกับทะเบียนรถสี่ห้าสี่ห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องเม่นนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมั่นหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมเราทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ